สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับกลับมาอีกแล้วนะครับ ครูเมอร์จาก The Crew Club ครับ
ครูน้ำจาก The Crew Club ค่ะ
แล้ววันนี้ครูก็เป็นเกียรติมากๆเลยครับ ชื่อ
มุกจาก The Crew Club ค่ะ
นะแล้วก็เพื่อนๆมาให้กำลังใจน้องมุกเพราะน้องมุกเป็นปีกที่ หก นะครับเอ่อสำหรับน้องๆที่ติดปีกไปจากบ้าน The Crew Club สำหรับเดือนกันยายนนี้กับสายการบินอะไรลูก
Jet Asia ค่ะ
นะคะ
ว้าว
เก่งมากๆเลยนะคะวันนี้ครูเป็นเกียรติมากๆ คืออยากให้น้องมุกมาแชร์ประสบการณ์ลูกนะคะเพราะน้องมุกไม่ใช่แค่เอ่อได้แค่ปีกนี้นะครับก็ยัง final อยู่อีกหลายสายการบิน
ใช่ค่ะ
นะครับก็วันนี้น้องมุกนะครับมีอะไรมาแชร์เพื่อนๆบ้างลูกวันนี้
ให้น้องมุกมาเล่าประสบการณ์ดีกว่านะคะ ว่ารู้จักบ้าน The Crew Club ได้ยังไงอ่า
อ่ะ
เข้ามาปรึกษาตอนนั้นไม่มั่นใจเกี่ยวกับเรื่องอะไรเอ่ย
โอเคค่ะ ก็เริ่มสมัครตั้งแต่ตอนแรกเลยนะคะ เริ่มต้นเลยก็คือมุกค่ะ จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ ในสาขาวิทยาการประกันภัยค่ะ แต่สาขานี้นะคะ เรียกได้ว่าภาษาอังกฤษได้ใช้น้อยมากเลยค่ะคุณครู
ค่ะลูก
ค่ะ จากนั้นนะคะมุกไม่มั่นใจ ก็เลยปรึกษาครูน้ำค่ะ แล้วก็หลังจากที่จบคลาสครูน้ำนะคะ ภาษาอังกฤษมุกก็รู้สึกโอเค เรามั่นใจมากยิ่งขึ้นค่ะ จากนั้นก็เริ่มสมัครงาน ทั้งงานที่เป็นลูกเรือแล้วก็งานทั้งตรงสายแล้วก็ไม่ตรงสายที่มุกจบมาเลยค่ะ
อืม
อ่าแล้วคราวเนี้ยขอหยุดไว้ก่อนนิดนึงนะคะ อยากให้น้องมุกบอกบอกความรู้สึกตอนนั้นหน่อยว่า เฮ้ยพอเราเริ่มสมัครงานแล้วกับภาษาที่เรามั่นใจมากยิ่งขึ้น ตอนนั้นพอไปสมัครงานนี่ได้เกือบทุกงานเลยหรือเปล่าคะ
ค่ะ เรียกได้ว่าได้เกือบทุกงานค่ะ แต่ว่ามีงานหนึ่งนะคะ ที่แบบอยากได้มากๆแต่ไม่ได้ค่ะ คืองานลูกเรือค่ะ
โอ้แล้วตอนนั้นท้อไหมคะ
ก็มีนิดหน่อยค่ะ แต่ว่ามุกเชื่อว่าคนเราอะค่ะ มันพัฒนากันได้ แล้วก็หลังจากที่มุกรู้ตัวแล้วว่ามุกการตอบคำถามอาจจะยังมีปัญหาอยู่ก็เลยปรึกษาครู Aommer ค่ะ แล้วก็
ค่ะลูก
มาลงคลาส master class ค่ะ ในเรื่องของทัศนคติในการตอบคำถาม
ค่ะลูก
แล้วมุกเชื่อว่าคำถามที่ครู
อืม
Aommer ถามในคลาสอะค่ะ แล้วคำตอบที่เราตอบมันใช้ได้นอกจากงานลูกเรือแล้วก็งานอื่นๆได้อีกเยอะมากเลยค่ะ
จริงลูกจริงนะคะเออน้องมุกนะคะก็อย่างแรกเลยก็ครูขอดีใจแสดงความดีใจด้วยครั้งหนึ่งนะคะประสบการณ์ที่สอนน้องมุกมานะคะก็คือเหมือนที่น้องมุกเล่าให้เพื่อนๆฟังนะว่ามุกไปสมัครงานสายไหนเออไปสมัครงานที่ไหนก็ได้แต่งานเดียวที่มุกไม่ได้คืองานลูกเรือใช่ค่ะตรงนั้นสิ่งที่ขาดอยู่หรือสิ่งที่ครูเติมเต็มให้น้องมุกคือเกี่ยวกับเรื่องทัศนคติถูกต้องไหมลูกนะคะครูว่างานลูกเรือมันเหนือกว่านั้นลูกนะคะมันเหนือกว่างานบริการมันไม่ใช่แค่งานบริการแต่มันคืองานบริการที่มากับความปลอดภัยถูกต้องไหมคะฉะนั้นการตอบคำถามกึ่งทัศนคติที่ครูได้สอนน้องมุกไปวันนี้น้องมุกเอาไปใช้ได้จริงครูดีใจมากเลยลูกนะคะไม่ใช่เป็นไม่ใช่ดีใจทุกๆครั้งลูกเวลาเข้า
ลูกเรือ
final กับสายการบินไหนๆที่ผ่านมาตั้งแต่เรามาเรียนแล้วมุกไปลงสนามมานะคะวันนี้น้องมุกทำเป็นจริงแล้วนะคะครูและครูน้ำภูมิใจมากๆนะคะเพราะว่าสิ่งที่น้องมุกได้ไปนะคะมันไม่ได้ทำให้น้องมุกนะคะได้แค่ความรู้แต่มันทำให้น้องมุกได้ถึงอนาคต นะคะน้องๆหลายคนอยู่ตอนนี้หลายสายการบินเปิดอยู่นะคะลูก
ใช่ค่ะนี่มาเยอะมาก
นะคะ สิ่ง ใช่มาเยอะมากนะคะใครไม่ติดช่วงนี้ให้รู้ไปนะคะเพราะว่าเด็กที่นี่มี final อยู่หลายคนนะเราก็จะนำข่าวดีมาเป็นคลิปหน้าแล้วกันเอาถึงเรื่องน้องมุกก่อนสิ่งที่ครูอยากให้น้องๆโฟกัสหรือว่าสิ่งที่ครูครูอยากให้น้องๆพัฒนาคือการลงสนามการลงสนามน้องๆหลายคนไปลงสนามแล้วก็กลับมาด้วยความผิดหวังนะคะความผิดหวังนี้แหละให้น้องๆนะครับเอากลับมาแล้วมาเป็นแต้มเพิ่มกำลังใจตัวเองในการสมัครลงสนามครั้งหน้าส่วนไหนที่น้องๆไม่รู้อย่างเช่นไปทำไมตอบคำถามนี้คนอื่นหนูอย่าคนอื่นตอบเหมือนกันทำไมเขาได้แต่เราไม่ได้เราอย่าเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับใครเพราะว่าครูจะสอนให้น้องๆที่นี่คือให้แข่งกับใครลูก
แข่งกับตัวเราเองค่ะ
ถูกต้องนะแข่งกับตัวเราเองนะคะ
ใช่แล้วก็เพื่อนทุกคนคือแบบช่วยเหลือกันตลอดใน
ขอบคุณมากเลย
ทั้งสนามทั้งในสนามทั้งในบ้านใช่
แล้วก็ที่นั่งอยู่ที่นี่ <laughs> ใช่ครับอ่ะสำคัญมากๆนะครับตอนนี้หลายๆสายมาเปิดอยู่นะครูวันนี้เอาน้องมุกมาเป็นตัวอย่างของเด็กที่มีความพยายามแล้วก็เด็กที่พัฒนาตัวเองอยู่เสมอเด็กที่เข้ามาสะสมแต้มประสบการณ์ในเรื่องความรู้ทุกๆครั้งก่อนที่ไปลงสนามน้องเป็นเอ่อน้องเป็นเอ่อน้องเป็นเด็กที่เข้าหาครูเวลาไม่เข้าใจตรงไหนถามเพราะอะไรสิ่งเหล่านี้ครับสิ่งที่ทำให้ครูสามารถช่วยครูเองแล้วก็ครูน้ำช่วยน้องมุกให้ถึงฝันได้นะคะอีกอย่างหนึ่งลูกนะครูก็บอกนะครูไม่เก่งลูกแต่หนูเป็นคนเก่งนะคะเก่งที่อะไรลูกนะคะเอาความรู้ไปใช้แล้วทำได้จริงนะคะหลายๆหลายๆหลายๆสายการบินกำลังเปิดอยู่น้องๆโฟกัสนะครับว่าตอนนี้เราต้องทำอะไรหนึ่ง สอง สาม สี่เพื่อให้เราไปถึงหน้างานวันนั้นโดยที่เราเตรียมตัวพร้อมที่สุดแล้วนะครับครูก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันอยากให้น้องๆทุกคนนะคะตั้งใจพัฒนานะแล้วก็ให้ตรงจุดกับตัวเองในสิ่งที่เราไม่มีหรือว่าสิ่งที่เราขาดไปเพื่ออนาคตที่มันอยู่ในกำมือของเราเองแค่นั้นเองฮะทุกคนสามารถถึงฝันได้นะครับเราไม่ได้มีต้นทุนมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ว่ามีเคยมีน้องอยู่คนหนึ่งครับ maybe we not born to be ใครพูดนะลูกใครพูดนะคุณน้ำ
เอ่อจำไม่ได้ค่ะแต่แต่มีอยู่สองสามคนที่พูดตอนนั้น
นะฮะ
we're not born to be what
be but we can try to be พูดได้ดีมากเลยเป็นคำนี้ที่ครูชอบสอนเด็กอยู่เสมอนะ we not born to be but we can try to be นะครับก็ยังไงก็แล้วแต่
น้องเบล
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 ใช่ไหมลูก
คุณน้ำจำได้แล้วน้องเบลน้องเบลเป็นคนพูดใช่ค่ะ
ใช่ไหม น้องเบลแห่งนกสกูนะ
ใช่
ถูกต้องค่ะ
นะสุดท้ายนี้นะครับครูก็อยากให้น้องมุกมาฝากกำลังใจให้เพื่อนๆนะครับเพราะว่าหลายสายการบินกำลังเปิดอยู่น้องมุกมีอะไรฝากกำลังใจให้เพื่อนเลยลูก
ค่ะมุกก็จะเป็นกำลังใจเพื่อนๆนะคะ ที่กำลังล่าปีกของเดือนนี้อยู่นะคะ มุกเชื่อว่าทุกคนนะคะสามารถทำได้ค่ะ แล้วก็ใครที่กำลังท้ออยู่นะคะ มุกเป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่เคยท้อมาก่อน เคยเป็นคนที่เริ่มตั้งแต่ศูนย์นะคะ แล้วก็นับหนึ่งกับตัวเองใหม่ค่ะ แล้วก็อะไรที่เราเคยพลาดจากสนามก่อนๆนะคะ เก็บมาเป็นบทเรียนค่ะ ในคลาสนะครู Aommer จะสอนเสมอค่ะว่าล้มแล้วต้องรีบลุกค่ะ แล้วก็เก็บประสบการณ์นะคะ ที่เราเคยพลาดนะคะ พัฒนาต่อไปเพื่อให้วันข้างหน้าค่ะ เราจะไม่ผิดพลาดกับจุดเดิมๆค่ะ
ถูกต้องนะฮะเคยมีน้องเบลนะฮะแข่งนกสกูต เคยพูดไว้แล้วก็เป็นสิ่งที่ครูสอนเสมอก็คือนะล้มแล้วต้องลุก แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือน้องเป็นคนที่มีกำลังใจดีมากนะครับ เคยพูดไว้ว่า sometimes we not born to be but we can try to be บางทีเราอาจจะเกิดมาไม่ใช่ แต่เราก็สามารถพัฒนาตัวเอง แล้วก็ไม่ย่อท้อนะต่ออุปสรรคเพื่อให้เราเป็นคนคนนั้นได้ วันนี้ครูฝากไว้ตรงนี้เหมือนเดิมอวยพรนะครับ หลายสายการบินเปิดเตรียมตัวให้พร้อม อย่าเตรียมตัวหน้างานนะครับ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ให้ความสำคัญว่าเราต้องทำอะไรก่อนนะเอ่อหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ แล้วก็ไปวันนั้นไปสมัครด้วยความมั่นใจแล้วความรู้ที่ถูกต้อง น้องๆไม่เข้าใจตรงไหนพี่และพี่น้ำนะครับคอยอยู่ตรงนี้คอยช่วยเหลือพัฒนาและให้ความรู้ที่ถูกต้องทำให้น้องติดปีกได้ไวเสมอนะครับ โชคดีติดปีกไวๆแล้วมีอะไรสอบถามเข้ามาได้นะครับ ครูขับอยู่ตรงนี้คอยช่วยน้องให้ติดบทปีกไวที่สุดนะครับ วันนี้ครูและก็ครูน้ำขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็มีอะไรฝากไหมฝากไว้ไหมคุณน้ำ
ก็ไม่มีค่ะ ก็ให้ติดตามคลิปหน้าละกันเนาะ มีเซอร์ไพรส์มาฝากอีกแน่นอน
มาอีกใช่
ใช
มาอีกหลายปีกเลยค่ะ
่ ทุกเดือนบ้านเรามีปีกกันทุกเดือน
ใช
ขอบคุณค่ะ
่แล้วก็สำหรับความสำเร็จของน้องมุกนะคะไม่ได้มาง่ายๆ
ครูดีใจมากนะคะลูก
มาจากความพยายาม
ถูกต้องอ่ะ
โชคดีติดปีกไวๆเหมือนที่ครูออมเมอร์บอกนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย